วันนี้เรามีเมนูไก่ป๊อปโหระพามาฝากกันค่ะ GOGI เติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ วิธีทำ ใส่สะโพกไก่หั่นเต๋าลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำปลา เกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่น น้ำตาลทราย กระเทียมสับละเอียด โหระพาซอย และพริกขี้หนูแห้งทอดสับ เคล้าผสมให้เข้ากัน พักไว้ 15 นาที เทแป้งประกอบอาหารตรา GOGI ลงในภาชนะ ตามด้วยสะโพกไก่ที่หมักไว้ เคล้าผสมให้เข้ากัน เรียงสะโพกไก่หั่นเต๋าที่เตรียมไว้ลงในหม้อทอดไร้น้ำมัน จากนั้นฉีดสเปรย์น้ำมันเล็กน้อย ปิดฝา อบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส จนกระทั่งสุกกรอบ จัดไก่ป๊อปโหระพาใส่ภาชนะ โรยหน้าด้วยโหระพาทอดกรอบ และพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูไก่ป๊อปโหระพา ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้ GOGI นะคะ